โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะฮะผมอยู่กันวันนี้ลองทำโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องประวัติของตัวละครนะฮะ ก็ถ้าหาได้ก็จะเอามาลงให้นะฮะถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ไม่ลงนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมา เล่าประวัติเกี่ยวกับอีวานคอฟนั่นเองนะฮะไม่ใช่ละคนละอีวานละ อีวานคนนี้นะฮะนี่ อีวานคนนี้หลายท่านอาจจะโอ้แม่งรู้อยู่แล้วล่ะนักผจญภัยเริ่มเกมเลยแต่ หลังอเวกล่ะ เขาคือใครกันก็มา จะเริ่มเล่าเลยนะนับ3 2 1ไป
너와 나의 차이를 보여주마.
นี่ ก็ จากประวัตินะฮะที่สืบค้นได้นะฮะ และปะติดปะต่อเอาจากเนื้อเรื่องนะฮะ อีวานร่างอเวกนี้ก็คือ อีวานหลังจากผ่านไป1ปีนะครับผมหลังจากถูกสไปแช่แข็งนั่นเอง หลายท่านอาจจะได้ดูฉากต้นเรื่องนะคือหลังจากที่สไปแช่แข็งอีวานแล้วก็จบลงนะครับผม ก็ประมาณนั้นเนาะหลังจากจบคลิปนั้นไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดท่านใดเล่นจนเคลียร์ vision เคลียร์แล้วเนี่ยเคลียร์ story ต่างๆของมันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเทโอ เป็นคน มาช่วย อีวานจากการถูกแช่แข็งนะครับผม ก็เป็นเนื้อเรื่องประมาณนี้หลังจากอีวานหายไปหายสาบสูญไปเลย1ปีเขาก็กลับมา ในนามอีวานแห่งไวท์วูฟนะฮะหรือเรียกอีกชื่อว่ากลุ่มหมาป่าขาวนั่นเอง ซึ่ง ได้ถูกปลุกพลังเทพแห่งการทำลายล้างคือไอ้สร้อยคอของอีวานเขานั่นแหละ ขึ้นมาอีกครั้งนะฮะโดยเทโอเป็นคนปลุก นะผม ซึ่งทำให้กลับมาประมาณแบบเหมือนจะมาแก้แค้นนะฮะ หลายๆอย่างนะฮะและมาช่วยเนาะ มาช่วยฝั่งของเจ้านางเอกของเราชื่ออะไรวะลืมแล้ววะ แป๊บนึงนะขอคิดชื่อแป๊บนึงฮะชื่อคาริน นะผมที่หลังจากที่พี่แกเขาผ่านไป1ปีก็น่าจะนะครับด้วยความน่าจะ ฝึกกับเทโอนั่นเองให้เทโอเป็นอาจารย์นะฮะ จึงทำให้พี่แกเขากลับมาเพราะความแข็งแกร่งแบบขั้นสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะ ก็ จบกันไปนะฮะ กับ ประวัติคร่าวๆมีแค่นี้นะฮะไม่มีอะไรมากมายซึ่งอันนี้ก็ถูกเพิ่มเติมโดยผมเองเนาะบางอันก็จะเพิ่มเติมโดยผมเอง นะครับผม เนี่ย ที่บอกว่าน่าจะถูกฝึกจากเทโอเพราะท่าอีกาเนี่ยครับ เหมือนเทโอไม่มีผิด เหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะจึงทำให้คาดว่าน่าจะใช่ เทโอน่าจะเป็นคนสอนนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะ เว็บอะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับ Seven Knight ของเกาหลีเนี่ยครับที่เขาเขียนข้อมูลมาคร่าวๆนะฮะก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับข้อมูลนั้นแล้วก็ขอขอบคุณ เกมทางเซเว่นเกม Seven Knight นะฮะจากค่าย Netmarble นะฮะ ที่ทำให้เรามีเกมสนุกๆอย่างนี้เล่นกันนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ ขอขอบคุณนะฮะที่รับชมรับฟังประวัติคร่าวๆของอีวานนะครับอีวานร่าง Awake ด้วยสำหรับวันนี้ ฝันดีนะครับผมบ๊ายบาย1 ปีเขากลับมา ในนามอีวานแห่ง White Wolf นะฮะหรือเรียกอีกชื่อว่ากลุ่มหมาป่าขาวนั่นเอง ซึ่ง ได้ถูกปลุกพลังเทพแห่งการทำลายล้างคือไอ้สร้อยคอของอีวานเขานั่นแหละ ขึ้นมาอีกครั้งนะฮะโดยเทโอเป็นคนปลุก นะผม ซึ่งทำให้กลับมาประมาณแบบเหมือนจะมาแก้แค้นนะฮะ หลายๆอย่างนะฮะและมาช่วยเนาะ มาช่วยฝั่งของเจ้านางเอกของเราชื่ออะไรวะลืมแล้วถูกสไปแช่แข็งนั่นเอง หลายท่านอาจจะได้ดูฉากต้นเรื่องนะคือหลังจากที่สไปแช่แข็งอีวานแล้ว ก็จบลงนะครับผม ก็ประมาณนั้นเนาะหลังจากจบคลิปนั้นไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดท่านใดเล่นจนเคลียร์ vision เคลียร์แล้วเนี่ยเคลียร์ story ต่างๆของมันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเทโอ เป็นคน มาช่วย อีวานจากการถูกแช่แข็งนะครับผม ก็เป็นเนื้อเรื่องประมาณนี้หลังจากอีวานหายไปหายสาบสูญไปเลยคนนี้หลายท่านอาจจะโอ้แม่งรู้อยู่แล้วล่ะนักผจญภัยเริ่มเกมเลยแต่ หลัง Awake ล่ะ เขาคือใครกันก็มา จะเริ่มเล่าเลยนะนับ3 2 1ไป
너와 나의 차이를 보여주마.
นี่ ก็ จากประวัตินะฮะที่สืบค้นได้นะฮะ และประติดประต่อเอาจากเนื้อเรื่องนะฮะ อีวานร่าง Awake นี้ก็คือ อีวานหลังจากผ่านไป1 ปีนะครับผมหลังจากว่า แป๊บนึงนะขอคิดชื่อแป๊บนึงฮะชื่อคาริน นะผมที่หลังจากที่พี่แกเขาผ่านไป1 ปีก็น่าจะนะครับด้วยความน่าจะ ฝึกกับเทโอนั่นเองให้เทโอเป็นอาจารย์นะฮะ จึงทำให้พี่แกเขากลับมาเพราะความแข็งแกร่งแบบขั้นสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะ ก็ จบกันไปนะฮะ กับ ประวัติคร่าวๆมีแค่นี้นะฮะไม่มีอะไรมากมายซึ่งอันนี้ก็ถูกเพิ่มเติมโดยผมเองเนาะบางอันก็จะเพิ่มเติมโดยผมเอง โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะฮะผมอยู่กันวันนี้ลองทำโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องประวัติของตัวละครนะฮะ ก็ถ้าหาได้ก็จะเอามาลงให้นะฮะถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ไม่ลงนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมา เล่าประวัติเกี่ยวกับอีวานคอฟนั่นเองนะฮะไม่ใช่ละคนละอีวานละ อีวานคนนี้นะฮะนี่ อีวาน